สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna สี่ คลิปที่ หกร้อยสี่สิบสี่ นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna สี่ กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้เริ่มต้นคลิปเราก็มามูกันสักนิดนึงนะฮะ จริงๆหลายคนก็กลัวนะฮะว่า เออเมื่อคำพยากรณ์ของเราเนี่ยมาตรงช่วงเวลานะ เอ่อตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาหกหก ไปจนถึง สามสิบ เมษายน หกเจ็ด นี้นะ ดาวพฤหัสจะอยู่ราศีเมษแล้วก็ให้คุณในดวงของตัวบิตคอยน์นะฮะ หลายคนก็กลัวว่าหลัง สามสิบ เมษายน หกเจ็ด แล้ว นะฮะ เอ่อ ราคาจะร่วงลงแบบกราฟหรือทฤษฎีหรือไม่นะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไปถึงแสนมันอาจจะถูกตีตกลงมานะฮะ คนทำกำไรมันก็ค่อนข้างเยอะนะ มันก็เหมือนในราคา หกหมื่นเก้าพัน อ่ะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยพอมันขึ้นไปถึงนะฮะ มันก็ถูกตีตกลงมานะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น แต่ปัญหาก็คือว่าถ้ามันเกิน หกหมื่นเก้าพัน ไปถึงแสนเนี่ยนะมันก็ไม่แน่ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการกดลงมาในครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อนนะ ครั้งก่อนเนี่ยมันเป็นรายย่อย รายย่อยเนี่ยมันจะมีความกลัวนะ ความกลัวและใจไม่นิ่ง พอความกลัวและใจไม่นิ่ง กลัวจะสูญเสียเงินเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะปล่อยนะ ปล่อยเหรียญออกจาก เอ่อ มือนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยคนที่เข้าตลาดเนี่ยมันเป็นกองทุนเขามีสติมีความรอบคอบมีนักวิชาการสูงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อย่าไปตระหนกตกใจมันมาก และอีกอย่างหนึ่งผมว่าใจต้องนิ่งนะ การแดงครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อกดดันให้รายย่อยปล่อยนะเหรียญที่อยู่ในมือออกมาให้หมดนะ เหมือนเหมือนเอาง่ายๆกำลังจะใช้ค้อนนะฮะกั่นน้ำมันออกจากงานะ ทุบนะ ทุบให้มันน่วมนะ เอ่อหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด แล้วเนี่ยมันยังมีเกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์ดาวเล็กๆเนี่ยนะฮะมันได้จังหวะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเกิดเราใช้ดาวใหญ่เนี่ยเช่นดาวพฤหัสเนี่ยนะคู่เดียวมันก็เอาอยู่นะอ่าคือดาวเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ดวงนะที่ให้ผลเราเอาอยู่นะอันนี้จำไว้เลยนะฮะคือหนึ่งนะอ่าพระเสาร์ดาวพฤหัสนะราหูแล้วก็พระศุกร์ถ้าเป็นตำราก็จะบอกดาวจรให้ดูแค่สี่ดวงนี้ก็พอคือมันจรแค่นี้นอกนั้นเป็นองค์ประกอบเขาเรียกว่าอ่าเป็นปีกย่อยแต่มันก็มีกรณีหนึ่งนะฮะที่ดาวมันมา อ่ากระทำหลายคู่นะเคยมีคนถูกวันที่หนึ่ง หกล้านนะกับสิบสองล้านนะที่มีข้อมูลก็คือใช้ดาวเล็กนะเช่นอังคารต้องศุกร์นะอาทิตย์ต้องพฤหัสพุธต้องจันทร์จันทร์ต้องพุธอันนี้ก็ทำให้มีโชคใหญ่ได้เหมือนกันฮะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงเดือนมิถุนากับเดือนกรกฎาเนี่ยดาวมันกระจุกตัวเยอะนะฉะนั้นเนี่ยช่วงเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยยังมีแรงส่งสำหรับบิตคอยน์อยู่นะอ่าอย่างตัวอย่างนะฮะวันที่เจ็ดมิถุนายนนะปีสองห้าหกเจ็ด เออในวันนั้นเนี่ยมีดาวกระจุกตัวอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยหกคู่นะแล้วเล็งมาโดนพระศุกร์นะมาโดนพระศุกร์ซึ่งมันเป็นดาวการเงินนะซึ่งเป็นดาวการเงินนะแล้วก็เป็นดาวการเงินโลกด้วยหลังจากนั้นไปเนี่ยนะฮะเอ่อในช่วงหลังจากนั้นในเดือนกรกฎาเนี่ยอังคารจะโคจรเล็งพระศุกร์แล้วจะมีดาวไปกระจุกตัวนะกระทำกับราหูอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นในช่วงเดือนกรกฎาเหรอไปดูนะฮะอันนี้เป็นมิถุนายนนะส่วนกรกฎาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง จะมีพระเกศต้องราหูนะฮะแล้วมีดาวเนี่ยไปให้แสงนะให้แสงที่พระเกศต้องราหูนี่แหละแล้วก็มีอังคารต้องศุกร์ดาวพฤหัสต้องจันทร์ต้องจันทร์ก็เหมือนต้องลัคนานะฮะเออถ้าเกิดเป็นในตำรานะอ่าเราอันนี้ก็ว่ากันไปส่วนเรื่องชิบะเนี่ยหลายคนก็เอ๊ะกังวลว่า มันจะไปต่อไหมหรือมันพอแค่นี้เริ่มมีความแบบกลัวกำไรทิพย์นะผมก็บอกว่าถ้าเกิดคุณขายแล้วมันไปต่อคุณจะหน้าแหกไหมเออแต่บางคนก็บอกว่ากลัวนะกลัวมันไม่ไปต่อผมก็เลยจะให้คุณดูต่อไปว่าเฮ้ยตลาดเอาคอยเนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้นะไอ้นี่มันแค่เปิดศักราชนะแค่เปิดศักราชฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นเนี่ย คือไม่รู้นะจากประสบการณ์จากเปเป้อะ เปเป้เนี่ยนะฮะต้องบอกงี้มัน FOMO ไปต้นปีที่แล้วนะต้นปีที่แล้วแล้วมันก็ลากมะม่วงเนี่ยนะมาจนถึงปลายปีแล้วมันเพิ่งจะขึ้นเป็นเว็บใหญ่อภิมโหฬารเนี่ยในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมา อ่าตอนที่ราคามันขึ้นมาครึ่งทางแบบเนี้ยลูกศิษย์ผมก็บอกจานขายจานขายนะผมก็นิ่งนะผมนิ่งใจนิ่งมากเลยเพราะอะไรผมมองว่ามันยังไม่ถึงเป้าหมาย คือผมไม่ได้มองถึงเรื่องกำไรผมมองถึงเป้าหมายลงทุนมันต้องมีเป้าหมายสิว่าคุณจะไป take profit ที่เท่าไหร่นะฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยกลัวขาดทุนกลัวขาดทุนรอมาสองปีนะครับอยากอยากจะได้แบบ ขี้เล็บเม็ดเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อมดแดงประมาณนี้เหรอฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวชิบะเนี่ยผมว่ามันยังไม่มามันเป็นแค่ช่วงเขาเรียกว่าปั่นราคากันช่วงแรกเฉยๆแล้วถ้าเกิดไปดู pattern จากรอบก่อนเนี่ยนะฮะมันแท่งแบบเดียวกันเห็นไหมมันขึ้นแท่งแบบเดียวกันแล้วมันก็เออเขาเรียกว่าทำฐานอยู่อาทิตย์หนึ่งอะนะฮะก็จะเป็นแท่งแบบนี้อยู่อาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นขึ้นต่อเห็นไหมขึ้นต่ออีกสองอาทิตย์นะไอ้ปัญหาคือไอ้รอบนี้เรายังไม่รู้ว่า dev มันยังไม่ปล่อยของออกมาเลยต้องบอกก่อนนะฮะว่า dev เนี่ยหรือคูซาม่าเนี่ยทวิตเยอะมากเลยนะในที่ผ่านๆมาไม่รู้ทวิตอะไรนักหนานะจนมีคนมาพูดบอกว่าเนี่ยคุณเป็นผู้นำนะฮะเหรียญมีมที่มีอิทธิพลมากเนี่ยนะ คูซาม่าก็ออกมาตอบนะประเด็นปัญหาคือผมว่าเขาต้องหงายไพ่ออกมาก่อนน่ะเขายังไม่เปิดไพ่ออกมาผมว่ามันต้องมีทีเด็ดสำหรับชิบะนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยนะฮะเอ ตลาดเอาคอยเนี่ยมันมันยังไม่จบเดี๋ยวเราไปดูนะฮะกราฟเอาคอยอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเกณฑ์พยากรณ์สำคัญนะผมก็เคยแจกตำรานะซึ่งเป็นตำราของโหราเวทนะฮะจริงๆเขาก็รวบรวมมาจากตำราต่างๆนะซึ่งมีเกณฑ์ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เกณฑ์นะผมจะบอกอย่างนี้ว่าเกณฑ์ที่มันน่าสนใจอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คือบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปดูดูเอ่อตำแหน่งดาวในอ่านวาง จริงๆเนี่ยนะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในดวงจักรเนี่ยมันเป็นแค่เปลือก มันเป็นแค่สิ่งที่บอกออกมาภายนอกคือเหมือนเหมือนร่างกายเราผิวหนังเราอะนะมันคือเปลือกนะฮะไอ้ดวงจักรเนี่ยคือเปลือกในนวางเนี่ยมันคือแก่นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออเราต้องดูตำแหน่งในนวางที่มันให้คุณจริงๆนะฉะนั้นแล้วกำลังดาวในนวางเนี่ยมีผลอย่างมากนะถึงแม้ว่าในดวงจักรจะเป็น อาจจะเป็นมหาจักรเป็นเกษตรแต่สุดท้ายแล้วมันได้ตำแหน่งทั่วไปมันก็ไม่มีมันก็มีแค่นั้นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยตำแหน่งในนวางเนี่ยสำคัญก็ตามที่ตำรามันบอก อ่าส่วนเรื่องลูน่าซีเนี่ยเมื่อวานนี้ติด top นะฮะ volume อันดับหนึ่งวันนี้ติด top อ่าอันดับสามนะติดหนึ่งในสามส่วนเรื่อง แซนนะจริงๆแซนเนี่ยผมยังมองว่ามันลากมะม่วงอยู่นะ เออคุณก็ดูความมันระวังแล้วกันเพราะว่ากราฟมันก็ลากมะม่วงจริงๆอะแหละสำหรับ Sandbox อะนะ อีกนี่ผมจะให้ดูอันนี้ เอ่อตัวไททันเนี่ยเขาก็มองว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะตลาดมันยังไม่เข้า ไม่เข้าตลาดกระทิงแท้จริงนะในสำหรับเอาคอยนะอ่ามันมันเป็นแค่เปิดศักราชเฉยๆนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยไอตัว Market Cap ของของเอาคอยเนี่ยจะไปจบอยู่ที่เจ็ด trillion นะในมุมมองของเขานะโดยเขาใช้ pattern อ่าสองครั้งก่อนนะครั้งนี้ครั้งนี้และครั้งนี้เขาก็เลยมองว่าราคารอบนี้จะไปจบที่เจ็ด trillion นะฮะฉะนั้นลูน่าก็ดีชิบะก็ดีเหรียญเอาคอยทุกเหรียญก็ดีเนี่ยใจเย็นๆแล้วก็รอนะฮะอ่านี่ก็เป็นทวิตเตอร์ทางการนะของไททันนะฮะที่มองว่าเอาคอยเนี่ยจะไปจบนะเอออยู่ที่เจ็ด trillion นะที่เจ็ด trillion นะเจ็ด trillion นะอ่าอีกคนนึงนะที่น่าสนใจคือ Crypto Rover หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ คนนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญอะไรกับโลกคริปโตจริงๆ Crypto Rover เนี่ยเป็นเด็กฝึกงานอยู่ในแมคโดนัลล์นะเขาร่ำรวยนะจากบิตคอยในยุคปฐมกาล คือยุคแรกๆอ่ะ ผมจะเรียกว่ายุคปฐมกาลนะยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่คริปโตเนี่ยคนรู้จักน้อยนะบิตคอยเนี่ยคนรู้จักน้อยส่วนใหญ่จะไปรู้จักกันในแชร์ลูกโซ่ซะมากกว่านะประเด็นปัญหาคือเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ร่ำรวยเพราะบิตคอยแล้วเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่าการโฮเนี่ยมันคือการรวยที่แท้จริงแล้วเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนชีวิตยังไงจากเด็กฝึกงานแมคโดนัลล์กลายเป็นคนที่มีเงินนะเยอะแยะมากมายเลยนะเออฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งซึ่งมีอิทธิพลในโลกคริปโตนะเขาก็เรียกว่า Crypto Boy Crypto Boy เขาก็ทวิตนะฮะตั้งอ่าวันที่หกมีนาของปีนี้ ว่าเขาถือ ยู เอส ที ซี เนี่ยที่ ห้าแสน เหรียญนะ เออเขาก็มองว่าไอ้ ยู เอส ที ซี เนี่ยมันจะกลับไปที่หนึ่งดอลลาร์นะทำไมเขามีความเชื่ออยู่ตรงนั้นรู้ไหม เขาไม่รู้นะในใจเขาคิดยังไง แต่ผมมองอย่างนี้ คือเหรียญเนี่ยนะฮะ การถือเนี่ยมันต้องดูหนึ่งเลยชุมชนแข็งนะ เหรียญนะฮะที่มันรอดจากตลาดหมีมาได้เนี่ย ส่วนใหญ่ชุมชนมันจะแข็งมาก และอีกอย่างหนึ่งต้องมีปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งคือกระดานซัพ support ถ้ากระดาน support นะฮะ หรือมีอ่าวาฬ support อยู่เบื้องหลังเนี่ย ไอ้เหรียญนั้นมันรอดแน่นอน แต่มันมันต้องมันต้องรอเวลาเพื่อหาจังหวะขึ้นนะ ปัญหาคือเหรียญเนี่ยนะ คุณสังเกตดูสิในตลาดเนี่ยนะฮะ พวกกระดานใหญ่ๆเนี่ยเขา list เหรียญเป็นเยอะแยะมากมายเลยแล้วเราก็ตามไม่ไหวหรอก แล้วเหรียญบางเหรียญเนี่ยไม่มี backup อะไรเลย คือไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะ ขึ้นไปแบบพันเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอย่างไร้เหตุผลมากนะ มันก็คือการอย่างที่เรารู้กันคือออกกำลังกายปั่นจักรยานเล่นนะฮะ ประเด็นปัญหาก็คือว่าผมมองว่า Crypto Lover เนี่ยเขาเห็นอะไรใน ยู เอส ที ซี เขาถึงกล้าที่จะถือ แล้วเขาก็กล้าที่จะพนันด้วยว่ามันจะกลายเป็นศูนย์หรือมันจะกลายเป็น ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐนะอ่าอันนี้เขาวางพนันเลยนะฮะ แล้วเขาก็ใช้เงินตัวเองในการพนันรอบนี้ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันไปว่ามันจะไปขนาดไหน แต่ผมเชื่อนะ สุดท้ายจนแล้วจนรอดเนี่ย ชุมชนจะต้องทำให้มันสำเร็จจนได้อะ เขามองว่ามันจะสำเร็จ นะฮะเขาถึงกล้าที่จะเอามาแชร์ความรู้สึกตรงนี้ให้คุณรู้ อีกอันนึงซึ่งหลายๆคนก็มักจะถามว่าเอ๊ะมันเข้า bull run หรือยังผมก็ให้ดูตรงแผน B นะ จริงๆแผน B ก็เป็นทางเทคนิคอย่างหนึ่งซึ่งเอ่อก็ค่อนก็เขาก็เป็นอ่าเทคนิคที่มีความแม่นยำแล้วก็มีการถูกเอาไปอ้างอิงในสำนักข่าวต่างๆนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้จุดสีแดงเนี่ยมันเริ่มเกิดแล้ว นั่นคือสัญลักษณ์ความโลภแล้วนะ สังเกตดูนะฮะตอนเป็นสีน้ำเงินเนี่ยความโลภมันไม่ถึงขีดสุดนะ แต่ถ้าเกิดความโลภเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบเนี้ย แสแสดงว่ามันกำลังจะไปแล้วล่ะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะจะบอกก่อนนะฮะว่าไอ้จุดนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้แสนเลยนะ มันจะอยู่ใกล้แสนเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปถึงแสนนะฮะในปีนี้นี่สูงนะ ไปถึงแสนนะสำหรับปีนี้นี่สูง แต่วันนี้เองเนี่ยตัวพ่อรวยสอนลูกเขาก็บอกว่าจะไปถึงสามแสนใช่ไหม อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าคู่ซัมมาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาทวิตบ่อยนะ ตัว KuCoin เองก็บอกว่าเนี่ยฉันเดาว่านะไอ้ meme coin หรือชุมชนที่โด่งดังที่สุด หรือผู้นำ meme coin เนี่ยจะมีอิทธิพลมากที่สุด ตัวคุสมาก็บอกว่าไม่ใช่นะเขาก็ปฏิเสธนะฮะชุมชนเนี่ยคือเขามองว่าคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยคือชุมชนนะจริงๆชิบะเนี่ยก็ถือว่าชุมชนแข็งนะคือผมอาจจะดูก่อนเลยคือหนึ่งชุมชนแข็งเข้มแข็ง อ่าลูน่ากับชิบะเนี่ยชุมชนเข้มแข็งมากบอกเลยว่าเข้มแข็งมากนะชุมชนชาวไทยชุมชนตุรกีชุมชนในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเพราะว่ามันมีคนเสียหายเยอะนะฮะรวมถึง ตัว Exchange หรือตัว คนที่เสียหายเพราะลูน่าล่มเนี่ยมีมากมายมหาศาลที่เป็นพยุหะกองทัพใหญ่นะคือกองทัพผู้เสียหายนะเขาก็อยากจะได้ตังค์เขาคืนใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยเออผมว่าตรงนี้มันมีความเข้มแข็งกันคนละรูปแบบที่บาทเนี่ยมันเป็นเหรียญหมา คนที่รักหมาชอบหมาเนี่ยนะก็จะชอบเลี้ยงหมานะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวชิบะเองเนี่ยมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเขามีมนต์เสน่ห์ที่ซ่อนเอาไว้ไม่หงายการ์ดออกมา คืออะไรรู้ไหมฮะคือไอ้โปรเจกต์ชิบะเลียมเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่มันไม่ได้เผานะในธุรกรรม มันเป็นการเผาโดย อารมณ์ของของนักพัฒนา ฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็คงจะสะสมเอาไว้เผาใหญ่ในรอบ bull run พวกนี้เขาต้องอาศัย bull run ช่วย แล้วการเปิดเปิดชิบะเลียมเนี่ยล่วงหน้าปีหนึ่งเนี่ยผมมองว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันจังหวะมันไม่ดีแต่การเปิดชิบะเลียมเนี่ยเพื่อเก็บเหรียญมากกว่า คือถ้าเกิดแล้วเขาเปิดได้เร็วขึ้นใช่ไหมสมมุติเขาเปิดเมื่อปีที่แล้วไอชิบะเนี่ยนะเขาเปิดชิบะเลียมปีที่แล้วเนี่ยแล้ว ผลมันปรากฏว่าธุรกรรมเนี่ยที่ทำทำธุรกรรมโอ้โหที่มันเยอะๆๆๆนะฮะอ่า เขา ไอ้ตรงข้อมูลเนี่ยมันบอกว่าการเผาไม่เผาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนักพัฒนา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับธุรกรรม อ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็แปลว่าการเผาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เผาตามอารมณ์ของเดฟสิฉะนั้นการเปิดมาปีหนึ่งก็เพื่ออะไรฮะเพื่อเก็บสะสมเหรียญเพื่อเผาไหม เออเหมือนกับตัว Binance น่ะนะฮะเขาก็ใช้ธุรกรรมที่เกิดขึ้นในการซื้อขาย นะฮะเราก็เดาเอาว่ามันแค่นั้นแค่นี้เขาอาจจะเผาไม่เต็มตามที่เขาเขาเขาทำธุรกรรมก็ได้มันอาจจะธุรกรรมเยอะกว่านี้ก็ได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นการเผาแบบสมัครใจ มันไม่ใช่เป็นการเผาในธุรกรรมคือหนึ่งธุรกรรมแล้วเผาไปเหมือนไอ้เปอร์เซ็นต์การเผาของเราอะ เปอร์เซ็นต์การเผาของเราเนี่ยมันเผาในธุรกรรม ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์เรียวชินะฮะที่เผาในธุรกรรม แต่ของโปรเจกต์ชิบะเลียมเนี่ยเผาตามอารมณ์ของ dev นะฉะนั้นการเปิดปีหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเวลาที่เขาจะสะสมไว้เพื่อเผาใหญ่ไหม คือจะทำเป็นประเพณีเลยก็คือ bull run รอบที่แล้วเนี่ย Bulltalyk เผาไปสี่สิบ รอบนี้เนี่ยคุสมาจะเผาเท่าไหร่นะอ่าถ้าเผาเยอะๆแต่ที่แน่ๆเหรียญที่มีการโหวตให้เผาเนี่ยนะฮะ ที่มีการโหวตเลยนะแล้วจะเผาวันเสาร์นี้ตามที่มีการประกาศคือโฟกี้ โฟกี้เนี่ยจะมีการเผานะฉะนั้นใครถืออยู่ตีนดอยเนี่ยก็รอดูมันจะ FOMO แค่ไหนนะฮะแต่ สองสาม วันนี้เนี่ยก็แดงเถือกเลือดสาดอยู่พอสมควรเพื่อ เหมือนเอาต้องลากแดงหลายๆวันหน่อยเพื่อไล่เมานะคือให้เมาหดหูเฮ้ย ขายดีไหมวะนะเออกำไรทิปเปล่าวะนะเออเริ่มคิดแล้วเริ่มฟุ้งซ่านแล้วอยู่ไม่นิ่งแล้วนะเริ่มโอ้ยรอมาสองปีถ้าไม่ขายนี่เจ๊งเลยนะเนี่ยนะอ่าเนี่ยมันเป็นเกมที่เล่นกับจิตใจเห็นไหมมันเป็นเกมเล่นจิตใจพอขายปั๊บพุ่งตีแสกหน้าอีกคราวนี้กระโดดขึ้นรถเมล์ไม่ทันเลยนะหัวฟาดฟุตบาทตายคาที่นะอันนี้ก็เป็นชะตากรรมที่เราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์รอบที่แล้วนะที่ไปติดดอยกันใน bull market รอบที่แล้วอ่ะนะฮะถ้าเกิดเราไปติดดอยอีกรอบหนึ่งนี่เราจะได้ไปอยู่ bull market อีกรอบถัดไปนะผมแต่ผมคงจะ กราบบังคมทูลลาก่อนแล้วล่ะฮะนะส่วนเฟด จริงๆลุงพาเวลเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าปีนี้เขาจะลดดอกเบี้ย จริงๆการลดของเขาเนี่ยเขาต้องลดเพื่ออะไรฮะ เพื่อบอกว่าเนี่ยรัฐบาลนี้นะเออพัฒนาประเทศดีนะต้องลดใกล้ๆเลือกตั้งนะ ฉะนั้นที่เขาบอกว่ามีการคาดการณ์ว่าตัวพาเวลอาจจะลดเดือนมีนาไอ้มิถุนามิถุนา ไอ้เดือนมิถุนาเนี่ยมันจะมีการเลือกตั้งพฤศจิกาปีนี้มันก็เหมือนอ่ะรัฐบาลจะส่งนะการเลือกตั้งรอบที่แล้วใช่ไหมฮะ เออเขาก็ต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ลุงพาเวลเขาก็ต้องมีไม้เด็ดเอาไว้แจกนะก่อนจะมีการเลือกตั้งนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงซึ่งเขาไปแถลงที่สภาว่าปีนี้เขาจะลดแต่เขาไม่รู้ว่าจะลดเมื่อไหร่ แต่จริงๆมันมีอยู่ในใจแต่เขาไม่บอกนะเขาไม่บอกแต่มีคนคาดการณ์ว่าจะเป็นเดือนมิถุนายนนะเดือนมิถุนายนนะ ส่วนชิบะเองเนี่ยนะฮะของจาวันก็ยังคาดการณ์เนี่ยที่เอ่อไฮเดิมนะก็คือราคาจุดสูงสุดเดิมที่นี้ราคานี้นะราคานี้นะสำหรับคนจะทำกำไรก่อนก็แล้วแต่คุณเลยฮะแต่ผมยังมีเป้าหมายนะฮะอยู่อีกไกลนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงเป้าหมายผมก็ยังไม่ไม่ bye bye อ่ะนะส่วนการพัฒนาของชิบะไอ้ของลูน่าเนี่ยนะฮะ คือตอนนี้มันจะมีการพัฒนาใน chain นะหลายเรื่องซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมันก็เหมือนเอาง่ายๆอ่ะเออการพัฒนาดูแลระบบให้มันทันสมัยแล้วก็ทัดเทียมกับ ใน chain อื่นๆในจักรวาลคอสมอสนะฉะนั้นนี่ก็ทำไปฮะแต่มันไม่ใช่เป็นปัจจัยที่ปั่นราคา ปัจจัยปั่นราคาจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นการ peg จริงๆเมื่อวานนี้ก็มีการแชร์ในเรื่องข้อมูลการ peg แต่ผมก็พูดบอกว่า คือเราก็ต้องจำอย่างหนึ่งว่าแผน peg เนี่ยตราบใดมันยังไม่มีการโหวตนะแล้วบุคคลที่เราก็รู้ว่าใครเนี่ยไม่ได้ออกปากตกลงว่าจะสนับสนุนเนี่ยนะ มันก็ peg ไปได้ นะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็มองนะว่าโมเมนตัมรอบก่อนเนี่ย ถ้าใครจำได้นะ เอ่อในช่วงสองสตังค์เนี่ยมันมีเหตุการณ์นะในการกระจายเหรียญออกเป็นกระเป๋าใบเล็กๆนะอันนี้ผมชี้โพงให้กระลอกดูนะ คือโมเมนตัมรอบนี้เนี่ยเขาเขาคือรอบนั้นนะเขาคำนวณไว้แล้วล่ะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะช่วยนะโมเมนตัมนั้นให้ไปต่อมากกว่านี้คือต้องใช้ bull run ด้วย อ่าที่มี เอ ไอ เนี่ยนะ เอ ไอ เนี่ยเขาพยากรณ์เนี่ยเขาเขาพยากรณ์ปัจจัยนี้ด้วยนะที่เขาบอกว่าถ้าบิตคอยไปถึงแสนห้านะ อ่าอาศัยตลาด bull run ประกอบ อ่าอาศัยตลาด bull run ประกอบนะมันก็จะผลักดันราคาไปได้ นะมันก็ต้องอาศัยนะบรรดาวาฬต่างๆเนี่ยช่วยถีบช่วยถีบพวกนี้ขึ้นไปด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญผมถึงบอกไงว่าใจเย็นๆนะไอตัว Market Cap Altcoin เนี่ยยังไปยังไม่ถึงเจ็ด trillion เลยคุณจะรีบไปไหนนะฉะนั้นเนี่ยใจนิ่งๆใจนิ่งๆใจนิ่งๆอันนี้มันแค่ เป็นการอะไรนะจุดพลุจุดพลุปล่อยสัญญาณวิ่งเฉยๆ ส่วนวันเสาร์นี้นะตัวโฟกี้เองก็จะเผาตามที่ชุมชนมีการโหวตให้เผานะก็ถือว่าเผาเยอะอยู่พอสมควรเป็นเงินเนี่ยประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐนะเออ สองเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดนะก็ถือว่าเป็นการเผาใหญ่แต่เผาแล้วจะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รับประกันนะเอ่อส่วนไททันเองก็มองจุด top นะจริงๆจุด top ของ Bitcoin นี่ยังไม่จบแค่นี้นะฮะเอ่อมันเป็นแค่จุดตัดตรงนี้นะราคาเนี่ยมันจะต้องพอตัดตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปอยู่บน curve นี้ฉะนั้นมันจะต้องวิ่งต่อฮะอันนี้มันเริ่มมาจุดตัดแล้วกำลังเป็นสัญญาณว่านี่ประกาศ bull แล้วนะเอ่อพอถึงตรงนี้เนี่ยมันต้องมีเบรกฮะเนี่ยพอขึ้นไปแตะปั๊บมันทิ่มลงเห็นไหมอ่ามันทิ่มลงเห็นไหมมันเบรกนะมันเบรกเสร็จปั๊บเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อเห็นไหมฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นในจุดนี้นะคุณไม่ต้องตกใจฮะปล่อยให้มันกระทำรูปแบบนี้ให้มันคล้ายกันให้มากที่สุดก่อนพอหลังจากนั้นมามันถึงจะขึ้นนะอันนี้ก็เป็นอดีตนะอดีตมักจะวัดอนาคตได้อยู่พอสมควร ส่วนตัวคริปโตคอนเองก็ยังมองว่าวันที่ยี่สิบแปดนะพฤศจิกาของปีนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นจุดสูงสุดของรอบนี้ นะของปีนี้แล้วก็จะเป็นของปีเอ่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีหน้านะ ยี่สิบแปด พฤศจิกาของทุกปีนะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำ ยี่สิบแปด พฤศจิกามาทุกครั้งเลยนะ เขาบอกว่าจุดสูงสุดเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาทุกรอบ cycle ที่หนึ่ง cycle ที่สอง cycle ที่สาม cycle ที่สี่ มันทำไมเอาวันที่ ยี่สิบแปด เป็นตัวยึดหมดเลยเห็นไหม เป็นตัวยึดหมดเลย ฉะนั้นราคารอบนี้เนี่ยนะฮะที่จะไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยนะประมาณแสนนะอ่าประมาณแสนในปีนี้เนี่ยเออจะจบในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะตาม pattern ของตัว CryptoQuant นะอ่านี่ก็เป็นทางเทคนิคนะชิบะนะอย่างที่บอกแหละคูซาม่าก็ทวิตมันทั้งวันนะนะฮะ ส่วนตัวลูน่าเองก็ปล่อยไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมันก็มานะใจเย็นๆนะมันยังไม่จบรอบของมัน อย่างที่บอกนะชุมชนก็ออกมาพูดถึง Crypto Boy นะฮะเพราะว่าตัว Crypto Lover เองก็ เข้ามาซื้อตัว ยู เอส ที ซี เนี่ยเพื่อพนันว่ามันจะถึงหนึ่งดอลไหมแต่จริงๆมันถึงหนึ่งดอลเนี่ยมันจะถึงหนึ่งดอลเนี่ยโดยเขามองว่ามันเป็นการอาศัยช่องว่างในช่วงตลาดกระทิง ตลาดกระทิงเนี่ยจะ ถีบ ยู เอส ที ซี ให้ถึงหนึ่งดอลได้ นะเพราะเขามองว่าตอนนี้มันหนึ่งบาทแล้วใช่ไหมหนึ่งบาทเนี่ยมันต้องการอีกเอ่อสามสิบสี่บาท สามสิบสี่บาทฉะนั้นแล้วเนี่ย มันมันมีความเป็นไปได้ในตลาดกระทิงนะเป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเออ ยู เอส ที ซี ใครที่ได้มาจากการ stake นะเอ่อใครที่เป็น stake ใน chain เนี่ยเขาจะแจก มันจะได้แบบเอ่อ reward เนี่ยกลับมาด้วยนะคุณก็เก็บเก็บเอาไว้นะเผื่อเอาไว้เอาไว้ขายตอนหนึ่งดอล นะส่วน ชิโดนะชิโดก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งซึ่งจริงๆเขาก็พยายามที่จะเอาตัวรอดมาได้ตั้งแต่ตลาดหมีอ่าตอนนี้มาสู่ bull market แล้วเนี่ยเขาก็ยังมาถูกโจมตีอีกนะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังจะสร้างเหรียญขึ้นมาใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่สี่แล้ว ผมเนี่ยมีเหรียญชิโดตั้งแต่เวอร์ชั่นที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วมาเวอร์ชั่นที่สี่เนี่ยรอบนี้ฉะนั้นนี่ผมมีชิโดนี่ทุกรุ่นเลยนะเหรียญเขาว่าอ่าเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่นะสร้างหลายรุ่นเหลือเกินเป็นพระเครื่องเลยนะฮะไอ้รุ่นนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการถูกโจมตีนะก็ได้รับ AirDrop กันครบแล้วผมก็ได้รับจนครบแล้วนะใครที่อยู่ใน Exchange ของ Mac ก็จะได้รับจนครบนะอ่าก็จะได้หนึ่งต่อหนึ่งนะก็ไม่ต้องตระหนกตกใจไปก็จะมีการเทรดเกิดขึ้นในวันนี้นะอ่านี่นะส่วนวุฒิสมาชิกนะก็มีการอยากจะเพิ่มไอ้ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยเข้าในพอร์ตเกษียณอายุของรัฐนะอ่า pattern เนี้ยที่หลายคนกลัวกันก็คือพอมันทำ อ่ารูปแบบที่สี่นะคือฐานที่สี่แล้วเนี่ยพอมันขึ้นไปห้าเนี่ยกลัวจะหักหัวลงกลับมา เออสำนักนี้เนี่ยหรือคนนี้เนี่ยเขามองว่าถ้าขึ้นไปถึง แปดหมื่น นะถึงไปแตะ แปดหมื่น เสร็จเนี่ยจะตกลงมา สี่หมื่นหกพัน ประมาณ ห้าหมื่น หรือ สี่หมื่น หกพัน แต่ถามว่าหลายคนก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไปขายที่ แปดหมื่น แล้วมาซื้อต่อตรงนี้ ประทานโทษข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะอยู่นี่นะอยู่นี่ตีนดอยนี่แล้วข้าจะขายไปเพื่อที่จะไปซื้อตรงนี้หรือนะเขาบอกว่าเดี๋ยวกำไรทิปไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ได้เป้าอยู่พอดีอ่ะนะฉะนั้นเนี่ยที่หวังเนี่ยคือจะไปรอวันที่ยี่สิบแปด อ่ายี่สิบแปดพฤศจิกาปีหกแปดนู่นนะเพราะว่าพอมันลงมาตรงนี้มันก็ขึ้นต่อไงมันขึ้นไปนี่มันขึ้นไปนี่แล้วมันก็ขึ้นต่อไงนะมันก็ต้องดูกันไปนะสำหรับคนแต่แล้วแต่ฮะอย่างที่บอกนะการทำกำไรมันขึ้นอยู่ที่เรานะเราพอใจตรงไหนก็คือตรงนั้น ส่วนตัวมิสเตอร์เอ่อมิสเตอร์คริปโตคริปโตนะเขาก็บอกว่าบิตคอยเนี่ยจะอยู่หนึ่งแสนนี่อีกไม่ไกล แสนก็คำพยากรณ์เรานั่นแหละ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนน่ะนะแต่ปัญหาคือจะถึง หนึ่งแสน ก่อนแล้วตกลงมาหรือ แปดหมื่น ตกลงมาอันนี้มันอยู่ที่ความโฟโม่ในช่วงที่ผมบอกไงผมบอกแล้วบอกว่าถ้าเกิดมันเกิน หมื่นหก หกหมื่น ไปแล้วนะปล่อยมันเลยตามสบายเลยนะฮะมันจะไปถึงไหนอยู่ที่ความโฟโม่ของตลาดแล้วนะอันนี้ก็ปล่อยมันไปฮะอ่า คือไอ้ถึงมันก็อยู่ในช่วงของมันนะ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน ตามที่เราว่ากันไปนะฮะ เออส่วนอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญนะเป็นหุ้นหุ้นธนาคารนะร่วงลงมา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมีวิกฤตธนาคารในอนาคตนะฮะฉะนั้นอันนี้ก็น่ากลัวอยู่พอสมควรนะส่วนปริมาณการเผา ยู เอส ที ซี รู้สึกว่าจะชะลอตัวนะดีดากันเฉพาะในช่วงแรกตอนนี้เผาไปแล้วเนี่ย แปดพันสามร้อยสามสิบเก้า ล้าน ยู เอส ที ซี นะตอนนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าจะได้วันละหก หกพัน ถ้าได้วันละ หกพัน เนี่ยนะสามร้อยหกสิบห้า วันนี่หมดแน่นอนนะเออแต่นี่นี่คือพุ่งไปวันแรกเนี่ย หกพัน นะ หกพัน ล้าน ยู เอส ที ซี ตอนนี้เนี่ยมาจบอ่ายอดมันจะอยู่ที่ แปดพันสามร้อย นะก็ถือว่าเพิ่มไม่เยอะนะถือว่าเพิ่มไม่เยอะอ่าส่วนพ่อรวยสอนลูกก็บอกว่านี่บิตคอยจะไปถึง สามแสน ถึงฮะเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ถึงก็ถึงแน่แต่เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะเอ่อส่วนปริมาณการซื้อขายคริปโตโรเวอร์ก็มีการแจ้งนะเอ่อบวกขึ้นมา สามร้อย สามร้อย เท่านั้นนะนะฮะอ่านี่ก็เป็นอัปเดตข่าวสารประจำ วันในวันนี้นะก็ฝากไว้ เอ่อ เดี๋ยวนะฮะมันมี อ่าอันนี้ Sandbox นะอ่ะส่วนเรื่องตัวของโดคอนเนี่ยก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมเขาเถอะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เห็นอุทธรณ์กันไปหลายรอบนะจริงๆไอ้ขึ้นรอบที่แล้วอ่ะผมว่ามันก็เป็นจังหวะเฉยๆเขาอาศัยจังหวะที่มีข่าวดีขึ้นแต่ข่าวดีมันไม่แรงพอมันก็เลยไปต่อไม่ได้แล้วยิ่งมาโดนบิตคอยทุบซ้ำเข้าไปอีกมันก็เลยยั้งยั้งไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้บิตคอยขึ้นก่อนมันคงจะมีข่าวดีปล่อยออกมาอีกรอบนึง เอาเอาข่าวไหนดีนะฮะคือคือเวลามันจะขึ้นมันต้องอาศัยข่าวดีไงความโฟโม่ใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูกันไปว่าเอ่ออาทิตย์หน้านะมันอาจจะเป็นเสาร์นี้ก็ได้มันชอบขึ้นวันเสาร์อาทิตย์นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเสาร์หน้าเนี่ยเอ่ออาทิตย์หน้าเนี่ยคุณอาจจะเห็นราคาที่มันพุ่งอีกรอบหนึ่งก็ได้นี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะสวัสดีครับ